Cumpleaños feliz, cumpleaños feliz, cumpleaños querido, cumpleaños feliz.
เอาแล้วเอาแล้ว
อุ้ยหัว
เอาแล้ว มันจะชนละมุนอย่างนี้แหละครับผม
Cumpleaños querido, cumpleaños feliz, cumpleaños feliz, cumpleaños feliz.
โยโยสวัสดีครับผมนนท์ไปเรื่อยเปื่อยครับ วันนี้โอ้โหดีใจมากๆนะครับ วันนี้เป็นวันเกิดอีกัวน่าของพี่นนท์แล้วนะครับ โอ้โห ซึ่งหนึ่งปีมีครั้งเดียวนะครับ มันมีไข่อะไรบ้างก็จะมีครั้งไข่อีกัวน่านะครับนี่โซนอีกัวน่า อันนี้ก็จะเป็นไข่งูนะครับ ไข่งูงูคอนนะครับผม และอันนี้ก็เป็นไข่เต่านะครับ ไข่เต่าญี่ปุ่นนะครับ นี่ดูดูดูโชว์โชว์โชว์นะครับ นี่เต่าญี่ปุ่นของพี่นนท์ที่เลี้ยงเลี้ยงไว้นะครับ ก็จะออกไข่แล้วก็จะมาฟักกันแบบนี้ นี่ถ้าเราเอาไฟมาส่องเนี่ยมีเชื้อหมดเลยนะครับ บางคนก็อาจจะยังไม่รู้นะครับว่าเชื้อนะครับเป็นยังไงเนาะ นี่เฮ้ยดิ้น
เรื่อยๆอืม
เฮ้ยดิ้นนี่เต่าดิ้นเห็นไหม ขาหลังขาหลัง คงแบบว่ามากวนฉันทำไมอะไรประมาณนี้เนาะ เราไม่อยากรบกวนให้น้องนอนต่อไปนะครับ เดี๋ยว เรามาดูอีกัวน่ากันดีกว่านะครับ ว่าจะฟักกันทั้งหมดกี่ตัวนะครับ เดี๋ยวค่อยๆเก็บก่อน ใครดูคลิปพี่นนท์ก็รู้อยู่แล้วนะครับ ว่าฟักยังไง ใครยังไม่ได้ดูหรือว่าดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ก็ลองย้อนกลับเข้าไปดูต่างๆได้ครับ คลิปเก็บไข่นู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายนะครับป๊าด บอกเลยว่าเขียวขจีนะครับ บอกเลยอีกัวน่าต่อให้เพิ่งเกิดนะครับ วิ่งได้นะครับ เขาไม่ได้อ่อนแอไม่ได้นิ่งอะไรนะ สัญชาตญาณของสัตว์ที่จะถูกล่านะครับ ตามธรรมชาติพวกนี้ถ้าออกเขาต้องรีบไวที่สุด ขึ้นต้นไม้อยู่ในที่หลบซ่อนไวที่สุด เพราะฉะนั้นเขาจะโดนกินศัตรูเขามีอะไรมั่ง งูเหยี่ยวนกต่างๆ ถ้าลงน้ำก็อาจจะโดนปลาใหญ่ฮุบกินได้นะครับ อีกัวน่าเป็นสัตว์ที่ถูกล่านะครับ เพราะว่าเขาเป็นสัตว์ที่กินพืช สร้างมาเพื่อโดนถูกล่าเป็นอาหารของสัตว์ชนิดอื่นๆด้วย เพราะฉะนั้นเขาเลยต้องป้องกันตัววิ่งให้ไวที่สุด ธรรมชาตินะครับ สมมติออกมาร้อยตัวอาจจะเหลือในธรรมชาติที่หลงเหลือยันตรงจริงก็ไม่น่าจะเกินสิบตัวนะครับ เขาเลยต้องออกไข่เยอะอะไรประมาณนี้ แต่ก็คือปีหนึ่งครั้งหนึ่ง เดี๋ยวเรามาจับเด็กๆนะครับ อาบน้ำอาบน้ำทำความสะอาด แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้กี่ตัวนะครับ มา อุปกรณ์เราก็คือของพี่น้องก็จะมีน้ำจริงๆอ่ะอาจจะไม่ใช้ก็ได้นะ เพราะปกติเนี่ยเจ้าพวกอีกัวน่าเนี่ยค่อนข้างที่จะมีภูมิต้านทานสูงอยู่แล้ว เพราะว่าปกติเขาไข่ใต้ดินในดินก็จะมีพวกเชื้อราเชื้อโรคแบคทีเรีย แต่จริงๆอ่ะทุกอย่างก็จะคัดสรรนะครับสายพันธุ์ให้ตัวที่แข็งแรงที่สุดนะครับ เป็นตัวที่อยู่รอดนะครับผม เมื่อเรามาทำเป็นธุรกิจเพาะพันธุ์ขึ้นมาเราก็ต้องช่วยนะครับ ช่วยเขาเพื่อที่จะให้เขามีจำนวนรอดให้เยอะที่สุดเยนเชียนไวโอเลตนะครับ ก็ยาม่วงที่ทาปากเด็กอะไรประมาณนี้แก้เชื้อโรคเชื้อรานะไปซื้อได้อันเนี้ย ครอบคลุมมากดีมาก การเชื้อรา การแผลเน่าเปื่อยอะไรต่างๆนะครับบางคนก็ใช้พวกเบตาดีนด้วยร่วมด้วยก็ได้บางคนก็ใช้น้ำเกลือนะครับน้ำเกลือในที่นี้ไม่ใช่ว่าน้ำผสมเกลือไม่ใช่น้ำเกลือที่ฉีดเข้าเส้นเลือดนะครับที่แบบว่านอนตามโรงพยาบาลอะไรประมาณนี้เป็นน้ำเกลือล้างแผลนะครับซึ่งอันนั้นมันมีฤทธิ์ฆ่าเชื้อโรคนะครับ นี่ใช้แค่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็แหว่งเลยนะครับถ้าสมมุติว่าเราจะเอาน้ำเกลือมาร่วมด้วยจริงๆมันก็จะทำให้เจือจางเข้าไปอีกนะครับจริงๆน้ำเกลือเนี่ยแล้วก็เอามาชุบๆแล้วก็สามารถเช็ดสะดืออะไรอย่างนี้ของเขาได้เลยนี่มุ้งไอ้ตัวนี้ หาซื้อได้นะครับตาม ช้อปปิ้งออนไลน์นะครับนี่เป็นไงเมื่อกี้อยู่ข้างล่างเราก็ต้องหาอะไรแขวนนะครับสุดๆนะครับอ่าได้แล้วประมาณนี้อันนี้บอกเลยว่ามันเป็นคอนโดตากปลาแต่พี่นนท์ก็มาดัดแปลงนะครับเอาข้างในออกแต่ข้อที่จะต้องระวังนะครับสำหรับเจ้าคอนโดตากปลาเนี่ยถ้าอยู่ outdoor ทางด้านนอกนะครับใส่น้องอีกัวน่าไปบางครั้งเขามาชนชนชนอ่ะหลุดง่ายขาดง่ายนะครับตามมุงถ้ามันมีรูแค่สักประมาณนิ้วชี้หรือว่านิ้วก้อยเนี่ยทะลุปุ๊บหลุดออกไปเลยก่อนที่จะเอามาใส่เราต้องตรวจเช็คก่อนอันเนี้ยของพี่นนท์ใช้มาโอ้โห สองปีแล้วปีนี้ปีที่สามแล้วนะครับก็ยังไม่เสียหายอะไรนะครับมันเหมือนเป็นวัสดุที่แบบว่าเอาไว้กันแดดด้วยก็ยังไม่เปื่อยอะไรนะเปิดเลยไม่รู้ว่าจะกี่ตัวนะครับโหไวจริงไวแท้โอ้เดี๋ยวจะหนีบขาน้อง มาแล้วหนึ่งตัวนะครับโอ้สะดือ ให้ดูสะดือน้องนะครับอันนี้ปกติเวลาเกิดมาใหม่ๆเนี่ยไข่แดงจะแบบออกมาแลบย้วยเลยเป็นสีเหลืองอันนี้สะดือน้องกินไข่แดงแบบ ไข่แดงจะหุบปุ๊บเข้าไปด้านในแล้วนะครับเขาจะมีทั้งสีเขียวและสีแดงบางครั้งตอนตอนที่เขาแดงนะตอนเด็กๆเนี่ยเขาจะเขียวอ้าวงงไหม เออคือบางครั้งเรดอีกัวน่าเนี่ยออกมาเด็กๆอ่ะชอบเขียวแล้วก็โตมาก็จะคือจะเป็นสีแดงสีส้มอะไรประมาณนี้มาถึงเราก็จะล้างตัวก่อนเลยนี่ล้างตัวน้องอาบน้ำโอ้ปกติก็เย็นอยู่แล้วนะครับบอกเลยว่าตัวนิ่มมากนะครับสีก็จะดำๆตุ่นๆอย่างนี้นะครับก็อีกแค่ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งอ่ะก็อาจจะเริ่ม ลอกคราบเริ่มกลายแล้วครับมันก็คือเป็นสีที่จะอ่อนขึ้นนะครับผมปอยตั้งชื่ออะไร
จุ๊บจิ๊บ
จุ๊บจิ๊บนะครับ ตัวนี้จุ๊บจิ๊บเดี๋ยวดูได้ว่าจะจำจุ๊บจิ๊บได้ไหมเฮ้ยจริงๆเราต้องมีต้นไม้ต้องมีกิ่งไม้แล้วเนี่ย เออจริงๆเราต้องมีกิ่งไม้เราก็จะเลือกนะครับพี่นนท์จะเลือกเป็นไม้มะขามแน่ไม้มะขามเมื่อกี้ตัดลงมาแล้วเราก็กะว่ามุ้งเราจะยาวสักแค่ไหนนะครับแล้วพี่นนท์อ่ะจะมองแบบว่าเฮ้ย ให้มันมีแบบเป็นกิ่งก้านอะไรประมาณนี้ไอ้แหลมๆนี่มันจะอยู่ที่พื้นนะเดี๋ยวเราตัดตัดทิ้งนะครับ ถึงโอ้โห อย่างว่า มันใกล้พังแล้ว ไอเนี่ยมันใกล้พังแล้วใช่ไหม อืมเราตัดดูประมาณไหนประมาณนี้ตัดทิ้ง อืม ได้แล้วแต่ใบไม่เอานะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันแห้งมันก็จะไปเละเทะทางด้านล่างนะครับให้เหลือแต่กิ่งเลยนะครับ อืมใช้เด็ดเอา มันอาจจะไม่เป็นจำเป็นจะต้องเป็นไม้มะขามก็ได้นะ ไม้อะไรก็ช่างที่แบบว่ามันมีกิ่งแบบแยกๆอะไรประมาณเนี้ย ถ้าไม่มีกิ่งแยกไม้อันเดียวก็ยังดี เพราะว่าเจ้าพวกนี้มันชอบแบบนอนพักทางด้านบนนะครับ อะไรประมาณนี้ ที่พี่นนท์ใช้ไม้มะขามเพราะว่าบ้านพี่นนท์มีต้นมะขามไง เออ อยู่หน้าบ้านพอดี เราก็เลยจัดการซะ และอีกอย่างไม้มะขามเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งเหนียว บอกเลยถ้าใส่อยู่ได้เป็นปีนะไม่ผุนะ เราต้องเตรียมก่อนนะครับ ถ้าเราใส่อีกัวน่าก่อนนะ เพราะนี้มันต้องเปิดกว้าง ไม่งั้นเอาวิ่งแน่นะครับ ยังไม่เคยมีประสบการณ์อีกัวน่าวิ่งจะต้องระวังไว้นะครับ เพราะบางคนไม่รู้ว่าช่วงเวลาเขาวิ่งเนี่ยมันประมาณไหน ว้าวขาดไหม สรุปขาดครับแหมทำเป็นเล่นไป ไปจุ๊บจิ๊บ you number one ดูพุงโอเค ทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ เฮ้ยทำไมตัวนี้ออกเหลืองๆ เฮ้ยตัวนี้สวยนะ อีกัวน่าเด็กๆต้องระวังหน่อยนะครับ เวลาจับเนี่ยพี่นนท์จะจับแบบว่าช่วงตัวหรือว่าเนี่ยช่วงเขาเรียกว่าอะไรอะสะโพกเชิงกรานแน่ เพราะว่าอะไรถ้าจับหางนะครับ หลุดนะครับ หลุดเลยอีกัวน่าวิ่งแล้วก็จะสะบัดสะบัดเนี่ยถ้าถ้าพี่นนท์จับหางอย่างนี้นะแล้วปล่อยมือมือเนี้ยวิ่งปั๊บสะบัดหลุดหลุดหางติดมือเลยนะนะครับ ไม่ได้นะครับ หางนี่ต้องระวังมากถามถามว่างอกไหมงอกแต่ไม่สวยเหมือนเดิมนะครับ
เวลาล้างนี่เอาหัวจุ่มลงไปปะ
จุ่มเลยก็ได้ครับ จุ่มก็ได้คือจริงๆอีกัวน่าสามารถดำน้ำได้ครึ่งชั่วโมงนะ
อืม
เออตามธรรมชาติเขาอยู่ตามเอ่อป่าต่างๆเนี่ยเขาอยู่ทางด้านบนที่เป็นที่มันชะเง้อลงน้ำอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะต้นไม้ที่ชะเง้อลงน้ำอ่ะชายน้ำอะไรประมาณเนี้ยอ่าและมันจะมีกลุ่มพวกนกอินทรีนะครับที่คอยบินมาแล้วก็จะมาไล่จับอีกัวน่ากิน เพราะฉะนั้นถ้าอยู่บนต้นไม้อีกัวน่าวิ่งบนต้นไม้เนี่ยนกมันอยู่ทางอากาศเหมือนกันไม่ทันนะครับอีกัวน่าเลยอาศัยวิธีการกระโดดจากกิ่งไม้ชายน้ำลงน้ำไปเลย แล้วก็ดำไว้ครึ่งชั่วโมง จนนักล่าเบื่อนะครับ เบื่อก็เออไปดีกว่า ถ้าเขาลงปุ๊บแล้วโผล่มาเนี่ยว่ายว่ายว่ายเนี่ยอาจจะโดนด้วยนะ บนผิวน้ำนี่โดนอีกนะครับ ทั้งจระเข้ทั้งงูเนี่ยสามารถกินอีกัวน่าได้หมดเลย บอกเลยว่าอีกัวน่าธรรมชาติมันสร้างมาให้เป็นผู้ถูกล่านะครับ เขาแต่เขากินเฉพาะผักนะครับผม บอกก่อนเลยระหว่างที่เราทำตรงนี้นะครับ ใครสนใจนะครับผมเรามีจำหน่ายครับอีกัวน่าลูกอีกัวน่าเนี่ยจะส่งทั่วประเทศเลยพี่นนท์จัดส่งให้ฟรีนะครับโปรโมชั่นตัวละห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ มีจำนวนจำกัดหนึ่งปีมีครั้งเดียวเท่านั้นนะครับผม โอ้โห ใส่เพลง พี่กิ่งใส่เพลง ดึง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 อ๋อดูน้องดูน้อง เด็กๆเนี่ยยังดูเพศไม่ออกนะครับ บางคนบอกพี่นนท์ตัวผู้หนึ่งตัวดูยากอยู่นะครับ บางครั้งส่องไฟก็ไม่ค่อยเห็นนะครับ จัดไปเลย ปกติสีแดงเนี่ยจะแพงกว่านะ รุ่นพ่อแม่พันธุ์ที่พี่นนท์ซื้อมาที่สำหรับเอามาให้พ่อเป็นลูกๆเนี่ยตอนนั้นสีแดงซื้อเด็กๆมาตัว สามพันห้าร้อย เด็กๆเลย สามพันห้าร้อย ปึ๊บเดี๋ยวให้พี่กิ่งกับกล้องส่องนี่เห็นไหม คือปกติโผล่มันจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ไหนๆเปิดมาแล้วก็ขอขอบคุณนะครับ อันนี้เป็นที่รองถาดไข่นะครับ เพื่อเอาไว้เพาะพันธุ์ก็คือเนี่ยพี่นนท์จะใส่กล่องขนาดนี้จำไม่ได้นะว่ากล่อง กว้างคูณยาวคูณสูงเท่าไหร่นะครับ ก็คือเราจะเอาไข่มาวาง และข้างล่างก็จะเป็นเพอร์ไลท์หรือว่าเป็น vermiculite นะครับ ก็หนึ่งหนึ่งสวยงาม สองไข่ก็อาจจะแบบว่าไม่ได้ติดกับพวกเพอร์ไลท์ เพราะว่าบางครั้งติดมันอาจจะมีเชื้อรา เพราะว่ามันเปียกเกินไปอะไรประมาณนี้ อันนี้ถือว่าใช้ได้ดีนะครับ ใครสนใจติดต่อทางด้านหน้านะครับ เดี๋ยวพี่นนท์ขึ้นไว้ให้นะครับผม ขอบคุณมากนะที่ส่งมาให้พี่นนท์ ใช้นะครับ อันนี้ เห็นโผล่หัวอย่างนี้นะครับ ถ้าเรากวนหรือสะกิดออกออกจากไข่นี่คือวิ่งเลยนะ ไข่หน้าท้องนี่สะบัดแปะๆๆๆเลยไม่สนใจทั้งสิ้นนะครับ ถ้าเราทิ้งเขาไว้เขาจะหลับ พออย่างเงี้ยปั๊บผมก็จะลืมตาดูข้ายังไม่อยากจะออกไปจากผ้าห่มเลยอะไรประมาณนี้ เออเหมือนน้องห่มผ้าห่มเหมือนกันนะฮู้ตัวนี้ก็ถือว่าเขียวอยู่ อีกัวน่าที่ออกจากที่นี่พี่นนท์จะคัด ให้สุขภาพแข็งแรงสวยทุกตัวกินได้แล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ไม่ใช่ว่าออกมาแล้วเราจะคะมั่วแล้วก็ส่งให้ลูกค้าเป็นแรนดอมไป พี่นนท์จะเป็นคนคัดให้ทุกตัวนะครับ คัดเพื่อที่จะให้ผู้เลี้ยงนะครับ ได้อีกัวน่าที่แข็งแรงแล้วก็สมบูรณ์ไม่พิการนะครับ ยังไม่เคยเลยทีท่า
ไม่เคยสิคะ ครั้งแรกเปิดซิง
กัดนิ้วกัดนิ้วขาดอะ
เอาเลย นะ นี่เช็ค สุขภาพสนงสะดือจุ่นหรือเปล่า เข้าไปยังปกติยังไม่มียังไม่มีถุงหน้าท้อง
คือถ้าสมมุติว่ามี ไข่แดงหน้าท้องเราก็อาจจะทิ้งไว้ก่อน ให้เขาดูดกลับไปให้หมด แล้วก็ค่อยเอาออก จริงๆเอาออกได้ไหมก็ออกได้ แต่คือแบบที่เคยเห็นแบบใส่ไปมันก็จะตุเลงตุเลงแล้วมันก็จะแห้งอะไรประมาณเนี้ย
อุ้ยเดี๋ยวทับหัว
<laughs> ต้องต้องแบบพอต้องแบบว่าพอประมาณดีๆอ่ะพอเราโผล่มาเราข้างเรากลัวเราปุ๊บอ้าวทับหัวทับขาอะไรเงี้ย เอาแล้วเอาแล้ว
อุ้ยทับหัว
<laughs> บอกแล้ว มันจะชุลมุนอย่างเงี้ยแหละครับผม สิบเก้าตัวนะครับสิบเก้าตัวแต่ยังฟักไม่หมดนะ อันนี้เหลือไข่อีกสามใบก็คือยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองใบ การที่เราจะเช็คจำนวนเรานับหนึ่งแล้วก็เรานับเนี่ยอย่างแรกนะครับ แล้วก็อย่างสองจะชัวร์ไหมคือนับเปลือกไข่เพิ่งแบบกำลังโผล่หัวออกมาเลยอะ
ใคร
แล้วก็เหลืออีกสองใบนะครับ ที่ยังไม่โผล่มาก็ไม่รู้ว่า จะต้องช่วยดีไหมบางครั้งเวลามันอยู่ข้างในหลายๆตัวมันเหมือนเป็นการกระตุ้นกันนะมันก็วิ่งกันไปมันก็เหยียบกันไปเหยียบกันมาอย่างเงี้ยกระตุ้นให้ให้ให้ออกนะครับ โอ้โห อันนี้น่าจะเสียว่ะ ติดมาซะขนาดนี้ อันนี้ไข่เสียแน่นอนนะครับ นี่เขากรีดไข่แบบแหลมเลยเนี่ยเป็นแบบว่าเหมือนเหมือนโดน เหมือนโดนแบบว่ามีดกรีดเลย เป็นหนังยางเลยเนี่ย เหนียวมากนะครับ ดูข้างในสิ โอ้โหสายเตาะนะครับ เอ๊ะใบนั้นน่าจะเสียเพราะว่าดูข้างล่างแบบนั้นแต่ใบนี้อาจจะไม่เสียแต่ก็ยังมีเส้นเลือดอยู่นะเพราะฉะนั้นพี่นนท์จะปล่อยทิ้งไว้ก่อนนะครับให้เขาออกตามธรรมชาตินะครับ คือมองมันอาจจะเป็นใบน้องไง เส้นเลือดอะยังอยู่ แต่ปกติไอ้พวกนี้พี่นนท์เปิดมามันไม่มีเส้นเลือดแล้วนะ ตัดเหมือนเป็นตัดไข่หนูโอ้โห
อุ้ย เสีย เลือดพุ่ง
น้องใบนี้ไปไม่ถึงฝั่งฝันนะครับ
อือหือเป็นตัวเลย
พัฒนามาแล้วนะแหมหัวเนี่ย ก็เหมือนเหมือนตายแต่มีตัวนะครับจากที่คำคำไปมีตัวมาเดี๋ยวเรามาตัดนะครับ ตัดดูพร้อมๆกันแต่ไอตัวนี้คือออกมาแน่นอนอีกประมาณอาจจะ วันเนี้ย ออกนะครับวันนี้ออกแน่นอนตัวนี้ขอตัดหน่อยนะครับ ยังไม่ตาย
อ้าว
ยังไม่ตายแต่คือเหมือนกำหนด คือดูดูสีเลือดแล้วก็ดูแบบว่าตัวเนี่ย ก็ยังแบบยังเหมือนไม่ตายแต่คือ พี่นนท์ไม่มั่นใจว่าทำไมถึงไม่กระดุกกระดิกเออถึงไม่กระดุกกระดิกหรืออาจจะเพิ่งเสียชีวิตอะไรประมาณนี้แต่ก็ไม่ได้เสียชีวิตเพราะพี่นนท์ตัดนะไม่เป็นไรทิ้งไว้นะครับจะยังไม่แกะชุดนี้เดี๋ยวพี่นนท์จะเก็บไว้ ให้เขาออกเป็นตัวเองนะครับนี่เป็นไงแป๊บเดียว ลิงไหมล่ะกล่องอื่นๆก็น่าจะค่อยๆทยอยนะครับทยอยฟักมาเป็นตัวรอบนี้ก็น่าจะได้เป็นหลักร้อยตัวนะครับผมเนาะ อย่างจะมีเต่าญี่ปุ่นเดี๋ยวถ้าสมมุติว่าเต่าญี่ปุ่นวันใดวันหนึ่งฟักนะครับ ฟักจากที่นี่เองก็เดี๋ยวจะมาถ่ายคลิปให้ดูเหมือนกันนะครับว่าเฮ้ย เขาออกมาตอนแรกเป็นยังไงเคยแต่ไปถ่ายของฟาร์มี่เฮาส์นะครับที่พะเยาลองมาดูซิว่าเต่าญี่ปุ่นภาคกลางเนี่ยออกมาจะสวยหรือเปล่านะครับจะมีสองหัวหรือเปล่าอยากได้มากเลยเต่าสองหัวเนี่ยนะ นั่นแหละก็น่าจะประมาณนี้นะครับก็มาทำคลอดนะครับอีกัวน่า ช่วงบ่ายอาจจะลองค่อยๆให้กินอาหารแต่จริงๆอ่ะน่าจะกินพรุ่งนี้นะครับแต่ก็เลยทิ้งๆไว้เพราะว่าบางตัวออกมาประมาณ สองสาม วันและไข่แดงค่อนข้างที่จะยุบแล้วนะครับผมแต่ให้เขาไปเจอแบบเออแดดอุ่นๆอะไรประมาณนี้นะครับเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นนะครับเอาครับก็เดี๋ยวเสริมให้นิดนึงนะครับเป็นการอนุบาลพวกลูกอีกัวน่าที่แรกเกิดนะครับก็คือเรื่องอาหารนะก็จะเป็นพวกผักใบเขียวฟักทองก็กินได้นะครับเนี่ยฟักทองแต่ต้องฝอยให้เป็นชิ้นเล็กๆนิ่มๆอย่างนี้นะครับแล้วก็เนี่ยพวกผักนะครับซอยแบบเล็กกว่าปกตินะครับจริงๆเนี่ย ก็จะเป็นพวกกวางตุ้งผักบุ้งได้เฉพาะใบนะแล้วก็อันนี้พอดีของพี่นนท์มีเฉพาะกะหล่ำก็เดี๋ยวอันนี้ทำให้ดู
ผักกาดขาว
ฮะ
ผักกาดขาว
ผักกาดขาวเหรอเอาเหรอนึกว่ากะหล่ำ <laughs> เฮ้ยซอยทั้งเหมือนกะหล่ำเฮ้ยเหมือนจริงๆนะเนี่ยผักกาดขาวถ้ากะหล่ำก็มองว่าจะแข็งไปนะครับผักกาดขาวใบอะไรก็ได้ที่มันนิ่มๆหรือว่าเป็นพวกผักกาดหอมอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับเนี่ยแล้วก็แค่ นี่ให้น้องอยู่ในที่โล่งๆนะครับ อีกัวน่าเด็กต้องระวังนะครับ เพราะว่าค่อนข้างที่จะเปรียวและไวมากออกจากไข่มาเนี่ยโอ้โหพูดเนี่ยมันกระโดดออกมาแล้ว จริงๆตอนนี้มื้อเช้าเขากินไปบ้างแล้วนะครับ ทำให้มันฟูๆไม่ใช่แบบว่าใส่ไปแล้วก็มันจะเป็นแบนๆอะไรประมาณนี้นะครับแบนก็ไม่ดี ให้มันฟูๆเข้าไว้นะครับ มันต้องให้เยอะครับเพราะว่าช่วงแรกๆอย่างอาทิตย์แรกเนี่ยก็ยังไม่ค่อยกินจะกินน้อยแล้วเดี๋ยวเขาจะค่อยๆกินเยอะไปเองนะครับ กรงนี้ก็มีก็สักประมาณเกือบๆยี่สิบตัวได้นะครับนี่แค่นี้พอนะครับหมดแล้วเติมใหม่เพราะว่าเขาจะกินไม่เยอะถ้าให้เยอะเสร็จปั๊บไม่ดีเลยทำให้ผัก ไม่สดไม่สะอาดนะครับเราดูถ้าหมดแล้วเติมใหม่หมดแล้วเติมใหม่น้อยๆใบผักบุ้งจีนก็ได้นะซอยเป็นเล็กๆแล้วก็กองกองไว้เขาชอบสีเขียวแบบพวก ผักบุ้งกับพวกเนี้ย เนี่ยฟักทองเนี่ยชอบมากให้ไปปั๊บเนี่ยเดี๋ยวพอเวลาเขาคุ้นชินสักประมาณ สองสาม อาทิตย์เนี่ยโอ้โหกินบอกเลยว่ากินอ้าวนะครับผม โอเคประมาณนี้ครับผม ใครอยากได้นะครับเรามาบอกกันอีกครั้งหนึ่งครับติดต่อมาได้นะครับตัวละห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ ไลน์ ไอ ดี แอด thaiexotic นะครับมีตัวแอดด้วยนะตัว A ตัวแอดนำหน้าเพราะว่าถ้า Thai Exotic อย่างเดียวจะไม่เจอนะครับผมโอเคคลิปนี้น่าจะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าเราจะมาทำคลิปอะไรบ๊ายบายสวัสดีครับ
Cumpleaños feliz, cumpleaños feliz, cumpleaños querido, cumpleaños feliz, cumpleaños feliz, cumpleaños feliz, cumpleaños querido, cumpleaños feliz, cumpleaños feliz, cumpleaños feliz.